ยิ่งความเชื่อมั่นในตัวเองน้อยเท่าไหร่แผลในใจก็ยิ่งเจ็บนะอามิน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับวันนี้ผมยกประเด็นที่เรียกว่าแผลในใจของอามินนะครับจะเอามาคุยให้กับทุกคนฟังนะว่าอามินนะครับเขามีความเจ็บปวดที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจที่เราจะได้เห็นกันตลอดใน Final Season เลยนะครับแม้ว่าเนื้อเรื่องมันจะไม่ได้โฟกัสขนาดนั้นแต่ว่าผมก็จับได้อยู่หลายจุดเหมือนกันนะครับว่าอามินเนี่ยเขาเจ็บปวดตั้งแต่สมัยที่เขาได้รับสืบทอดพลังไททันมหึมาแทนผู้บัญชาการเออร์วินนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นสิ่งที่อามินรู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรคนที่ควรจะสืบทอดพลังไททันมหึมาที่ควรจะรอดชีวิตจากวันนั้นไม่ใช่เขาแต่ว่าเป็นผู้บัญชาการเออร์วินมากกว่านะครับคืออามินอ่ะเขาแบกรับคำถามนี้แบกรับความกดดันความเจ็บปวดตรงเนี้ยมาตลอดเลยว่าเขาอ่ะจะเป็นตัวแทนของผู้บัญชาการเออร์วินได้หรือเปล่านะครับผมก็เลยจะมาเจาะลึกนะครับขยี้ความรู้สึกที่เป็นแผลในใจของอามินนี้ให้ทุกคนฟังนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างซึ่งเดี๋ยวจะมีการสปอยไอเนื้อหาที่มันเกินไปจากอนิเมะ Final Season Part 2ที่เราเพิ่งดูจบกันไปด้วยเนาะเดี๋ยวถ้าถึงจุดนั้นแล้วผมจะมีเตือนเอาไว้แล้วกันนะครับตอนนี้ก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับว่าอามินเนี่ยเขาเดินทางกับความเจ็บปวดเนี้ยมายังไงบ้างก่อนอื่นเลยเราต้องมารู้จักธรรมชาติของตัวละครที่ชื่ออามินกันก่อนนะครับว่าอามินเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยครับผมคือต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่มีสติปัญญาที่เฉียบคมมีความฉลาดช่างสังเกตแล้วก็ความจำดีอะไรพวกนี้มากมายนะครับแต่ว่าการต่อสู้อะไรพวกนี้เขาก็อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะสิ่งที่เป็นตัวบอกชัดเจนเลยว่าอามินเนี่ยเขารู้สึกต่ำต้อยรู้สึกแย่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันไร้ค่าก็คือตอนที่เอเรนแบบโดนไททันกินแทนเขาในช่วงแรกเลยเนาะตอนนั้นก็คือว่านึกว่าเอเรนตายไปแล้วแต่ว่าสุดท้ายเอเรนก็รอดมาได้แต่ว่าหลังจากที่เอเรนโดนกินไปแล้วตัวเองสลบปุ๊บเนี่ยพวกเพื่อนๆก็มาเจออามินนะครับแล้วพออามินนึกถึงเหตุการณ์ต่างๆนานาได้ว่าเพื่อนพ้องโดนกินหมดเลยนอกจากฉันอย่างเงี้ยอามินก็รู้สึกว่าคนที่ควรตายไปมันก็คือตัวเองนะทำไมเอเรนต้องมาตายแทนเราด้วยเนี่ยครับก็มีการตีโพยตีพายเนาะแล้วก็สบถอยู่กับตัวเองอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบน่าสงสารมากเลยเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเหตุการณ์ตรงนั้นก็ผ่านมานะครับแต่จุดหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นแผลในใจของอามินได้เลยก็คือช่วงที่เป็นศึกชิกันชิน่าเนาะตอนนั้นนะคือมีการต่อสู้กับไททันมหึมาใช่ไหมตอนที่ต่อสู้กับไททันมหึมาตอนนั้นก็คือว่าหน่วยฮันจิโดนระเบิดบึ้มไปหมดเลยเหลือแต่ทหารรุ่น104นะครับพวกแจนซาชาคอนนี่อะไรพวกนี้เนาะแล้วก็เอเลนก็แปลงเป็นไททันแล้วทีนี้เนี่ยต้องมีการต่อสู้กับไททันเกราะแล้วก็ไททันมหึมาอามินเป็นคนวางแผนให้เลยว่าแจนคอนนี่ซาชามิคาสะไปต่อสู้กับไททันเกราะส่วนไททันมหึมาเนี่ยเดี๋ยวเอเรนกับอามินจะเป็นคนจัดการเองแล้วอามินกับเอเลนก็ไปตามแผนครับผมก็คือว่าจะไปต่อสู้กับไททันมหึมาซึ่งการต่อสู้เนี่ยสิ่งที่อามินคิดแผนไว้ก็คือว่าเขาอ่ะจะต้องสละชีวิตเพื่อให้เอเรนเนี่ยสร้างหุ่นไล่กาของ ไททันขึ้นมานะครับแล้วก็ลอบเข้าไปโจมตีแบร์โทอีกทีหนึ่งซึ่งอาร์มินก็วางแผนไว้แบบนี้ ซึ่งตอนนั้นอ่ะเอเลนก็สลบอยู่บนกำแพงใช่ไหมก็มีการคุยแผนให้ฟังนะแล้วเอเลนก็เข้าใจแผนทั้งที่รู้ว่าอาร์มินจะต้องแบบสละชีวิตเนาะเอเลนก็กั้นใจว่าแผนเนี้ยมันจะต้องสำเร็จแน่นอนเพราะว่าอาร์มินเป็นคนคิดแล้วเอเลนนะครับเขาก็คิดด้วยนะว่าอาร์มินจะยอมเสียสละชีวิตในครั้งนี้หรือเปล่าอาร์มินก็รู้นะเหมือนรู้นะว่าเอเลนอ่ะจะคิดอะไรอยู่นะครับอาร์มินก็เลยบอกว่าผมจะไม่ตายเด็ดขาดจนกว่าจะได้ดูทะเลแล้วผมเคยโกหกเอเลนไหมล่ะก็มีการพูดกับเอเลนอย่างนี้เนาะเอเลนฟังแล้วก็โอเคถ้าอย่างนั้นก็ทำตามแผนกันละกันโดยที่ว่าอาร์มินน่ะลึกๆในใจเขาก็คงรู้แหละว่าเขาคงไม่รอดชีวิตนะครับแต่ว่าถ้าเขาไม่แบบให้ความมั่นใจกับเอเลนว่าเขาจะต้องรอดชีวิตมาได้อย่างเงี้ยเอเลนก็อาจจะแบบกังวลหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองคนนี้ก็ร่วมมือกันจนสามารถกำจัดไททันมหึมาหรือแบร์โทลงไปได้นะครับโดยที่ว่าอาร์มินโดนคลื่นความร้อนของไททันมหึมาเผาจนเกรียมเลยครับผมเอเลนก็นึกว่าอาร์มินอ่ะจะต้องตายณตรงนี้แล้วนะครับคือแบบตอนอ่านมังงะครั้งแรกก็รู้สึกได้ว่าโอ้โหอาร์มินจะตายหรือเปล่าวะแม้ว่าสุดท้ายก็รอดมาได้นะครับแต่ว่ารอดแบบลมหายใจรวยรินนะครับคือแบบจะตายอยู่แล้วเอเลนก็เลยขอให้หัวหน้ารีวายเนี่ยฉีดน้ำไขสันหลังให้กับอาร์มินเพื่อให้อาร์มินกินแบร์โทเข้าไปนะครับแต่ว่าจังหวะนั้นน่ะฟล็อกมันพาเออร์วินมาพอดีรีวายก็เลยเลือกที่จะฉีดให้เออร์วินแทนแล้วก็มีปากเสียงกับเอเลนกับมิคาสะนิดนึงอะเนาะแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยรีวายก็ตัดสินใจฉีดให้อาร์มินนะครับแล้วพออาร์มินตื่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยได้รู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วว่าระหว่างที่มีการทะเลาะกันเถียงกันว่าใครจะเป็นคนฉีดน้ำไขสันหลังแล้วก็กินแบร์โทเข้าไปเพื่อให้คืนชีพขึ้นมาระหว่างเขากับเออร์วินปุ๊บเนี่ยสรุปแล้วก็คืออาร์มินได้คืนชีพมาแทนหัวหน้าเออร์วินพออาร์มินรู้อย่างนี้ปุ๊บอย่างที่หนึ่งคือเขาจะอ้วกครับผมเพราะว่าเขากินแบร์โทสเข้าไปใช่ไหมอย่างที่สองคือเขารู้สึกว่าไม่ว่าคิดยังไงอ่ะยังไงก็ต้องเป็นหัวหน้าเออร์วินไม่ใช่เหรอที่ควรจะคืนชีพขึ้นมาไม่ใช่เขาพอมีการเล่าไปเล่ามาปุ๊บก็ได้รู้ว่ามีเอเลนกับมิกาสะนี่แหละที่เป็นตัวตั้งตัวตีเนาะในการที่จะให้อาร์มินฟื้นคืนชีพขึ้นมาถึงขนาดเล่นงานหัวหน้ารีวายกันเลยทีเดียวนะแล้วเหตุการณ์มันจะตัดไปตอนที่พิธีมอบเหรียญเนาะที่ราชินีฮิสเตเรียจะต้องมีการมอบให้ผู้ที่กอบกู้วอลมาเรียผู้ที่รอดชีวิตมาได้ก็จะมีพวกรีวายฮันจิฟล็อกเอเลนอะไรพวกนี้ไปนะครับซึ่งตรงนี้เราจะได้เห็นว่าฟล็อกก็มีการมาย้ำกับอาร์มินเนาะว่าคนที่ควรคืนชีพขึ้นมาเนี่ยเป็นเออร์วินไม่ใช่อาร์มินคนที่ควรยืนอยู่ตรงนี้มันควรจะเป็นหัวหน้าเออร์วินนะคืออาร์มินฟังตรงนี้เขาก็เจ็บปวดเนาะว่าแบบเขาก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่าแบบคนที่ควรคืนชีพขึ้นมามันเป็นเออร์วินคนที่เห็นด้วยว่าจะฉีดให้กับเออร์วินนะครับมีแค่ฮันจิรีวายแล้วก็ฟล็อกนะตอนนั้นนะแล้วก็จะมีแจนกับคอนนี่ซึ่งยืนดูอยู่เงียบๆเนาะฟล็อกก็ไปด่าพรานไอ้สองคนนั้นเลยว่าตอนที่เอเลนกับมิคาสะเนี่ยจะมีการแบบว่าเล่นงานหัวหน้ารีวายเงี้ยคอนนี่กับแจนก็ยืนดูเฉยๆเลยใช่ไหม พอเสร็จปุ๊บเนี่ยฟล็อกด่าตรงนี้เสร็จโอเคก็รีวายก็เข้ามาขัดว่ามึงจะเถียงอะไรกันก็เรื่องมันจบไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็เสร็จปุ๊บก็ทุกคนก็รับเหรียญกันไปโดยที่ว่าอาร์มินก็ผมเชื่อว่าเขาก็ยังคาใจอยู่นะว่าสิ่งที่ฟล็อกพูดมันก็จริงไงคนที่ควรคืนชีพขึ้นมาเป็นเออร์วินนะครับก็ย้ำกับตัวเองไปอย่างนี้แต่ว่าหลังเหตุการณ์จากนั้นนะครับเราจะได้เห็นว่าอาร์มินก็มีความสุขมากที่ได้เห็นทะเลจนได้นะครับก็คือมีเหตุการณ์ที่ออกไปนอกกำแพงแล้วก็ไปจนถึงทะเลนะครับเราจะได้เห็นว่าอาร์มินมีรอยยิ้มทันทีที่ความฝันของตัวเองเป็นจริงแล้วนะครับก็ นั่นคงเป็นความสุขเดียวที่อาร์มินมีหลังจากที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาในฐานะที่เป็นตัวแทนของเออร์วินซึ่งเหตุการณ์ของฟล็อกมันก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆอะครับที่อาร์มินเขาได้รู้สึกว่าเขาไม่ควรคืนชีพขึ้นมาแทนหัวหน้าเออร์วินเนาะแต่ว่าพอเข้ามาสู่ Final Season ปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นอีกประมาณสัก 2-3 เหตุการณ์ครับที่อาร์มินเขาได้รับการตอกย้ำว่าเขาไม่ควรมายืนตรงนี้เขาไม่ควรคืนชีพขึ้นมาในวันนั้นเขาไม่ควรเป็นตัวแทนของเออร์วินอะไรเงี้ยก็คือเหตุการณ์แรกเลยก็คือตอนที่บุกลิเบริโอนะครับตอนนั้นอาร์มินใช้พลังของไททันมหึมาในการระเบิดท่าเรือไปพอใช้พลังไททันมหึมาระเบิดบึ้มตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็กลับขึ้นไปที่เรือบินนะครับแล้วก็ได้เจอกับฮันจิซึ่งตอนที่ได้เจอกับฮันจิเนี่ยก็มีการบอกแผนว่าทุกคนเนี่ยมีการวางสัญญาณไฟไว้แล้วก็ให้เรือบินนี้นะครับตามรอยของสัญญาณไฟแล้วก็เก็บพวกพ้องขึ้นมาให้หมดนะครับพวกพ้องที่ต่อสู้กันอยู่ที่เขตลิเบริโอเนี่ยซึ่งตอนนั้นฮันจิก็จะมีการแซวอาร์มินว่าเธอโดนวิญญาณของเออร์วินเข้าสิงเหรอถึงได้คิดแผนบ้าดีเดือดอย่างนี้ได้นะครับตรงเนี้ยมันเหมือนจะไม่อะไรครับแต่อาร์มินก็มีการพูดไว้ว่าถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงดีเพราะว่าถ้าผู้บัญชาการเออร์วินเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาคงจะทำประโยชน์อะไรได้ดีกว่าผมเยอะเลยแหละก็คือแบบเนี่ยเห็นไหมว่าอาร์มินก็จะมีการตัดพ้อว่าคนที่น่าจะทำได้ดีกว่าเขาก็คือผู้บัญชาการเออร์วินเขาเนี่ยไม่ควรมาอยู่ตรงนี้จริงๆแต่ว่าฮันจิก็คงไม่ได้คิดอะไรไม่ได้สนใจอะไรนะครับแต่ว่ารู้ไหมว่าตรงนั้นนะอาร์มินเขาก็คงเจ็บลึกๆของเขาเหมือนกันและหลังจากที่เก็บกู้ทุกคนกลับมาที่เกาะสวรรค์กันได้แล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆนานาขึ้นมากมายเอเลนมาเจอกับมิคาสะมาเจอกับอาร์มินผู้ทำร้ายจิตใจมิคาสะโดนอาร์มินต่อยไปทีนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เอเลนบอกว่าจะให้เจอตัวซีให้ได้ก็มีการดำเนินเนื้อเรื่องไปจนถึงจุดจุดหนึ่งนะครับผมขอข้ามไปจุดที่พระสุธากัมปนาเริ่มทำงานนะครับตรงนั้นเราจะได้เห็นความเจ็บปวดขั้นสุดของอาร์มินคือก่อนเกิดพิภพคำรามครับฟาลโก้เขากลายเป็นไททันใช่ไหมฟาลโก้กลายเป็นไททันเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาไปกินพอโก้พอกินพอโก้ปุ๊บได้รับพลังของไททันกรามมาตรงนั้นเนี่ยไลเนอร์เขาก็รู้ว่าพวกแจนเนี่ยจะต้องเก็บตัวฟาลโก้ไปแล้วแน่นอนนะครับกาบิก็รู้อย่างนั้นก็ต้องรีบตามตัวฟาลโก้กลับมาให้ได้เนาะจังหวะที่มีแจนคอนนี่อาร์มินแล้วก็มิคาสะยืนอยู่ด้วยกันนะครับตรงนั้นก็มีการคุยกันเกี่ยวกับว่าสิ่งที่เอเลนทำเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าเอเลนกำลังจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อยู่บนนอกเกาะทั้งหมดเลยนะเราควรจะหยุดไหมแล้วเด็กที่ชื่อฟาลโก้เนี่ยจะเอายังไงกับมันดีก็มีการเถียงกันว่าจะให้ใครสักคนหนึ่งที่กลายเป็นไททันกินไหมล่ะก็ระหว่างที่เถียงกันปุ๊บเนี่ยคอนนี่บอกว่าจะให้แม่ตัวเองกินครับแล้วอาร์มินก็เป็นคนขัดคอนนี่ว่าเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้นะเพราะว่าถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นการเกิดความขัดแย้งครั้งใหม่กับพวกไททันเกวียนกับพวกไลเนอร์นะแล้วคอนนี่ก็โมโหใส่นะครับว่าแล้วนายกำลังจะบอกว่าให้แม่ฉันเป็นไททันอย่างนั้นต่อไปอย่างนั้นเหรอแล้วคอนนี่ก็ด่าอาร์มินไปซึ่งตรงนี้แหละครับทำให้อาร์มินเริ่มรู้สึกแล้วว่าเราไม่ควรมาอยู่ตรงนี้จริงๆนะคอนนี่พูดว่าก็นายนะกินแบลโทสไปถึงได้ฟื้นคืนชีพมาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรือไงคอนนี่เองพูดด้วยอารมณ์ความรู้สึกลึกๆของอาร์มินแล้วเนี่ยอาร์มินก็คงรู้สึกมาตลอดแหละว่าเขาไม่ได้อยากกินแบลโทสแทนเออร์วินนะแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ซะหน่อยแล้วพอคอนนี่จี้จุดไปอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้อาร์มินเนี่ยยิ่งรู้สึกเข้าไปใหญ่นะครับว่าเราไม่น่ามาอยู่ตรงนี้เลยว่ะโอเคแล้วพอช่วงชุลมุนคอนนี่ก็พาตัวฟาลโก้ไปจนได้หลังจากนั้นทุกคนก็ไปร่วมมือกันเก็บนู่นเก็บนี่ให้หมดนะครับพวกไททันที่ไร้สติอย่างเงี้ยก็จัดการจนหมดได้พอจัดการจนหมดได้ปุ๊บเนี่ยอาร์มินก็จะตามคอนนี่ไปใช่ไหมพอจะตามคอนนี่ไปปุ๊บเนี่ยก็มีการคุยกับมิคาสะตอนที่คุยกับมิคาสะเนี่ยอาร์มินก็คงรู้สึกเหนื่อยมากนะเราจะได้เห็นว่าอาร์มินบอกว่า เหนื่อยขนาดที่ว่าอยากขึ้นเตียงแล้วนอนหลับไป2วันเลยอะไรเงี้ยคือแบบอาร์มินตอนนั้นก็คงสุดแล้วเนาะคงเครียดคงเหนื่อยคงอะไรมากมายแล้วมิคาสะก็มาถามอยู่นั่นแหละนะครับขนาดที่ว่าอาร์มินถึงขั้นต้องบอกว่ามิคาสะเธอหัดคิดอะไรด้วยตัวเองบ้างสิมิคาสะเองก็แบบยังถามนู่นถามนี่อยู่นั่นนะแล้วก็อาร์มินก็ด่ามิคาสะจนได้นะครับไม่ให้ด่าหรอกใช้คำว่าตะคอกมิคาสะว่าเอ้ยตอนนี้เราทำอะไรกับเอเลนไม่ได้จะมาคิดเรื่องเอเลนอะไรกันตอนนี้ ก็ตะคอกไปตะคอกมานะครับจนมิคาสะเงียบพอมิคาสะเงียบปุ๊บก็มีการกล่าวขอโทษอาร์มินทีนึงจนอาร์มินพูดว่าถ้าเกิดว่าผู้บัญชาการเออร์วินอยู่ตรงเนี้ยเขาคงไม่มาตะโกนใส่มิคาสะด้วยสารรูปที่ดูไม่ได้แบบนี้หรอกเนาะมิคาสะก็แบบว่าอึ้งๆนิดนึงว่าอาร์มินพูดถึงอะไรสุดท้ายแล้วอาร์มินก็บอกว่าผมได้คำตอบแล้วว่าคนที่จะมาอยู่ตรงนี้ไม่ควรจะเป็นผมก็เหมือนเป็นการตัดสินใจประมาณหนึ่งเนาะว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ให้แม่คอนนี่กินเองแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้พูดอะไรนะครับแค่ความรู้สึกที่ตัวเองอ่ะคิดมาตลอดว่าเขาอ่ะไม่ควรมาอยู่ตรงนี้จริงๆไม่ควรที่จะมีชีวิตรอดมาตั้งแต่วันนั้นนะครับแล้วมันก็เหมือนกับเป็นการตอกย้ำมิคาสะกับเอเลนด้วยว่าวันนั้นอ่ะไม่ควรแบบไปเถียงหัวหน้ารีวายเพื่อให้เขามีชีวิตรอดมาเลยหลังจากนั้นอาร์มินก็พากาบินะครับไปตามตัวคอนนี่ครับผมซึ่งไปทันเวลาพอดีคอนนี่เนี่ยกำลังจะให้ฟาโก้เนี่ยโดนแม่ตัวเองกินนะครับแต่ว่าคอนนี่ก็ด่าอาร์มินเลยว่าคนฉลาดอย่างนายมันไม่เข้าใจคนโง่อย่างฉันหรอกจะมาบอกให้ฉันแบบยอมแพ้เรื่องแม่หรือไงก็มีการพูดอย่างนี้จนอาร์มินก็ตัดสินใจนะครับแล้วก็ฝากกาบิไว้ว่าอย่าถือโทษโกรธอะไรคอนนี่เลยนะแล้วตัวเองก็ใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติบินไปตรงจุดที่แม่ของคอนนี่นอนหงายอยู่นะครับแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็โดดลงไปเพื่อให้แม่คอนนี่กินจังหวะนั้นนะครับคอนนี่เขาก็ทิ้งฟาโก้แล้วก็ไปช่วยอาร์มินซะก่อนซึ่งก็อันเนี้ยเป็นอะไรที่หวาดเสียวดีนะครับอาร์มินแบบอีกนิดเดียวก็เกือบจะถูกไททันกินแล้วอ่ะเสร็จตรงนี้ฟาโก้กับกาบิก็ได้มีการคุยกันนะกาบิก็เล่าให้ฟังว่าหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะครับฟาโก้ก็ได้รู้ตัวว่าเขาเสียพี่ชายไปแล้วเนาะส่วนอาร์มินกับคอนนี่ก็มีการพูดคุยกันว่าจะเอายังไงหลังจากนี้ต่อดีนะครับคอนนี่ก็บอกว่าแม่เขาอยากให้เขาเป็นทหารที่น่าภาคภูมิใจนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเขาก็อยากช่วยเหลือคนที่ต้องการความช่วยเหลือก็คือคนที่กำลังจะโดนพระสุธากัมปนาทเนี่ยเหยียบย่ำให้จมธรณีก็เลยบอกกับอาร์มินว่าพวกเราไปช่วยคนทั่วโลกกันเถอะหลังจากนั้นก็ไปเจอแอนนี่ใช่ไหมแล้วก็ไปเจอกับไลเนอร์รวมพลเข้ามาแล้วก็เตรียมตัวไปหยุดเอเรนกันซึ่งตัวนี้เราก็จะเริ่มได้เห็นแล้วว่าตัวของอาร์มินเองก็เริ่มจะมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นมาแล้วเพราะว่าภารกิจที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันยิ่งใหญ่เสียเหลือเกินกว่าที่เขาจะจากไปนะตรงนี้เหมือนแผลใจต้องหยุดลงก่อนแล้วไปทำภารกิจร่วมกับเพื่อนพ้องของเขานี่ก็จะเป็น story ความเจ็บปวดของอาร์มินที่เราได้เห็นกันใน Final Season อย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่ได้ขยี้ประเด็นนี้เยอะแต่ว่าเราก็จะสัมผัสได้เป็นบางจังหวะนะว่าอาร์มินเขาก็รู้สึกตลอดเวลาแหละว่าเขาอ่ะไม่คู่ควรจริงๆกับการที่มีชีวิตอยู่แทนเออร์วินแต่ตรงนี้นะครับผมจะ spoil ช่วงหลังอนิเมะ Final Season Part 2แล้วนะครับถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วไม่ต้องการฟัง spoil ก็ปิดได้เลยหรือใครรู้เนื้อเรื่องอยู่แล้วก็ไปกันต่อนะครับ คือมันจะมีจังหวะหนึ่งครับผมที่มีการซ่อมเครื่องบินเตรียมเครื่องบินกันที่จะบินไปเนาะก็คือตอนนั้นนะครับฟล็อกอ่ะเขามีการโผล่ขึ้นมายิงถังน้ำมันของเครื่องบินที่กำลังจะใช้บินตามเอเลนไปนะครับทำให้เครื่องบินบินไม่ได้นะตรงนั้นแล้วไอ้พวกไททันเนี่ยมันกำลังเดินมาแล้วนะครับพระสุธากัมปนากำลังเดินก้าวเข้ามาแล้วทีนี้เนี่ยฮันจิกำลังจะเสียสละชีวิตตัวเองเพื่อปกป้องทุกคนเพื่อถ่วงเวลาให้ทุกคนเนี่ยสามารถบินไปได้ตรงนั้นนะครับฮันจิเดินมาบอกกับอาร์มินว่าอาร์มินอาเลิร์ตฉันขอแต่งตั้งให้เธอเป็นผู้บัญชาการหน่วยสำรวจรุ่นที่ 15 ณ เวลานี้ไม่มีใครเหมาะไปกว่าเธออีกแล้วซึ่งพออาร์มินได้ยินอย่างนี้ปุ๊บอะเหมือนกับว่าสิ่งที่อาร์มินแบกมาทั้งหมดอะมันก็คงจะเบาลงแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีบางมุมที่หนักขึ้นก็คือว่าอาร์มินเนี่ยอย่างที่บอกไงเขาคิดตลอดว่าเขาอะเป็นตัวแทนของเออร์วินไม่ได้หรอกเขาไม่คู่ควรหรอกที่จะมีชีวิตอยู่แทนเออร์วินใช่ไหมการที่ฮันจิซึ่งเป็นหนึ่งคนที่ต้องการให้เออร์วินฟื้นคืนชีพในวันนั้นมาบอกกับอาร์มินว่าตอนเนี้ยเขาคู่ควรที่จะเป็นหัวหน้าหน่วยสำรวจแทนฮันจิแทนเออร์วินแล้วอย่างเงี้ยตัวอาร์มินเองก็คงแบบโล่งใจขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่าภาระนี้มันก็หนักเนาะเพราะว่าอาร์มินต้องมีการ lead ทีมต่อไปเพื่อที่จะไปหยุดเอเลนอย่างเงี้ยครับก็หลังจากนั้นฮันจิก็ไปสละชีวิตแล้วอาร์มินก็เป็นคนนำทัพทุกคนต่อไปเพื่อที่จะหยุดเอเรนซึ่งเหตุการณ์ช่วงนี้เป็นต้นไปผมมองว่าอาร์มินคงไม่รู้สึกเจ็บคงไม่รู้สึกเครียดกับการที่ได้เป็นตัวแทนของเออร์วินแล้วล่ะครับเพราะว่าเขาก็คงเคลียร์แผลในใจเนาะปมในใจก็คงคลายออกแล้วนะครับจากการที่ฮันจิมามอบหมายให้เขาเป็นผู้บัญชาการรุ่นต่อไปนั่นเองนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเนาะการสืบทอดพลังไททันมหึมาของอาร์มินแผลในใจที่เขาต้องแบกรับกับการที่เป็นตัวแทนของเออร์วินนะครับและสุดท้ายแล้วแผลในใจนี้ปมในใจนี้ก็ได้รับการคลี่คลายลงนะครับผมท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับมีอะไรที่สามารถเสริมพูดคุยกันเข้ามาได้ก็จัดมันเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าท่านผู้ชมฟังและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ